สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SunshineTarot ค่ะ ช่องพี่หมอดูได้ทุกเพศทุกวัยแทนเพศกันเอาเองได้เลยนะคะ ถ้าเชื่อในศาสตร์ของไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ไพ่ไม่เคยโกหกใคร ไม่ตกเอาใจใครนะคะ เขาค่อนข้างที่จะมีความขลังและความลึกลับในตัวของเขาเอง เพราะฉะนั้นคำทำนายมักจะตรงและแม่นยำต่อหน้าผู้ที่รับฟังคำทำนายค่ะ พี่หมอทำนายดวงเป็นดวงโดยรวมนะคะคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับทุกท่านเลย ให้ดูเพื่อความบันเทิง เป็น guideline เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตนะคะ พี่หมอทำนายดวงตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ สามารถกดตรงคำว่าเพิ่มเติมนะคะ ใต้คลิปนี้เพื่อเช็คลัคนาราศีตรงนั้นได้เลยนะคะ และพี่หมอก็เปิดรับดูดวงส่วนตัวด้วยค่ะ ตรงคำว่าเพิ่มเติมจะพบช่องทางติดต่อกับพี่หมอได้โดยตรงนะคะ ฝากติดตามเมนไลค์แชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องพี่หมอด้วยนะคะ และต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ทั้งผู้ติดตามทั้งใหม่และเก่าทุกท่านที่คอยให้กำลังใจกับช่องพี่หมอเสมอมานะคะ ใครอยากจะ support สนับสนุนช่องนะคะ เป็นปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณนะคะ ก็สามารถสนับสนุนช่องพี่หมอผ่านปุ่ม Super Thanks ได้เช่นกันค่ะ มาดู random ในวันนี้นะคะ เป็นพลังงานของธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ คุณมีพลังพิเศษนะคะ ที่ไปเปลี่ยนเขาได้จริง ๆนะคะอ่ะ มาเริ่มต้นที่ไพ่ Oracle กันก่อนเช็ค Energy นะคะ พี่หมอจะใช้ไพ่ทั้งหมด 3 สำรับค่ะ คือไพ่ Oracle 2 สำรับ แล้วก็ไพ่ยิปซี1สำรับนะคะ ขอเช็คพลังงานจากไพ่ Oracle นะคะ ว่าจะมีลัคนาราศีใดเป็นคนที่แบบคบอยู่คุยอยู่กับคุณก็ได้ หรือคู่ที่จะเป็นคู่ของคุณนะคะ ในอนาคตนะคะ หากมีตัวเลขนะคะ ที่ลงท้ายด้วยเบอร์โทรศัพท์บัตรประจำตัวประชาชนบ้านเลขที่นะทะเบียนรถนะคะอ่ะคำทำนายนี้เป็นของคุณ 80-100%นะคะ ขอพลังงานไพ่9ใบค่ะ Capricorn ค่ะ Capricorn นี่ออกมาเกือบทุกคลิปเลยนะคะ ช่วงนี้มาแรงมากนะคะ ลัคนาราศีมังกรค่ะ มีเลข 10 เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ผู้ที่คบหากันตั้งแต่ 10 เดือนขึ้นไปก็ได้เช่นกันนะคะ หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ 10 วันข้างหน้า 10 สัปดาห์ข้างหน้านะคะ พลังงานเร็วสุดนะคะ พลังงานที่มีนะคะ ตัวเลขเวลามาเกี่ยวข้องเป็นเวลาเกิดของคุณ หรือเวลาที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ 22.12 19.01 ค่ะ คนที่คนธาตุน้ำดิวอยู่ด้วยก็เป็นไปได้นะคะ พลังงาน Monday ค่ะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์มีเลข 2 เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ วันจันทร์ในเดือนกุมภาพันธ์ได้เช่นกันค่ะ พลังงาน Scorpio นะคะ ลัคนาราศีพิจิกค่ะ อาจจะดีลกับคนธาตุน้ำเดียวกันนะคะ มีเลข 8 เข้ามาเกี่ยวข้องคบหากันตั้งแต่ 8 เดือนขึ้นไป หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นใน 8 วันข้างหน้า 8 สัปดาห์ข้างหน้าได้เช่นกันนะคะ เวลาที่เกี่ยวข้องค่ะ 24.10 22.11 นะคะ พลังงาน Cancer ค่ะ ลัคนาราศีกรกฎนะคะดิวอยู่กับธาตุเดียวกันออกมาสูงนะคะ มีเลข 4 เข้ามาเกี่ยวข้องผู้ที่คบหากันตั้งแต่ 4 เดือนขึ้นไป 4 ปีขึ้นไปนะคะ หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวัน4 วันข้างหน้า 4 สัปดาห์ข้างหน้านะคะ เวลาที่เกี่ยวข้องค่ะ 22.06 22.07 ค่ะ พลังงาน Aquarius ค่ะ ลัคนาราศีกุมนะคะ มีเลข 11 เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นข้างหน้าก็คือ 11 วัน 11 ชั่วโมงนะคะ ข้างหน้า หรือผู้ที่คบหากันตั้งแต่ 11 เดือนขึ้นไปได้เช่นกันค่ะ เวลาที่เกี่ยวข้องนะคะ 20.01 18.02 ค่ะ พลังงานมีเลข 6 เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ในเดือนมิถุนายนได้เช่นกันนะคะ หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือ 6 ชั่วโมงข้างหน้า 6 วันข้างหน้า 6 สัปดาห์ข้างหน้านะคะ พลังงาน Friday ค่ะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ มีเลข 6 เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ พลังงาน Aries ค่ะนะคะ ลัคนาราศีเมษค่ะ มีเลข 1 เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน 1 วันข้างหน้า 1 ชั่วโมงข้างหน้า 1 สัปดาห์ข้างหน้า หรือผู้ที่คบหากันตั้งแต่ 1 เดือนขึ้นไปหรือ 1 ปีขึ้นไปได้เช่นกันนะคะ เวลาที่เกี่ยวข้อง 21.03 20.04 ค่ะ พลังงาน Wednesday ค่ะ คือผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ มีเลข 4 เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ พลังงานมีเลข 7 เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือผู้ที่เกิดใน วันอาทิตย์ได้เช่นกันนะคะ มีเลข 1 เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะนะคะ ผู้ที่เกิดในวันจันทร์เดือนมกราคมได้เช่นกันค่ะ Libra ค่ะ คือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลนะคะ มีเลข 7 เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ เวลาที่เกี่ยวข้องนะคะ 23.09 23.10 ค่ะ นี่คือ energy นะคะ พลังงานของคุณและเขาค่ะ เพิ่มเติมนะคะ เพื่อ พลังงานของคลิปนี้เป็นของคุณ 80-100% นะคะ มาเริ่มต้นที่ไพ่ยิปซีเลยค่ะ หากมีคนคบคนเดียวอยู่ก็นึกถึงหน้าเขา นึกถึงชื่อเขาคนนั้นนะคะ แล้วก็สื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่ของพี่หมอนะคะ พลังพิเศษ คุณมีพลังพิเศษนะคะ ที่ไปเปลี่ยน ชีวิตของเขาได้จริงๆนะคะ คือพลังใดและตรงกับคนที่ ตรงกับท่านใดนะคะ ขอพลังงานไพ่ยิปซีจงบอกมานะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวทุกท่านตลอดจนถึงเจ้ากรรมนายเวรอนุญาตพี่หมอเปิดคำทำนายในครั้งนี้ด้วยนะคะ คุณมีพลังพิเศษที่ไปเปลี่ยนชีวิตเขาได้จริงๆนะคะ ว้าว พลังงานใบแรกนะคะ ก็ว้าวเลยนะคะ พลังงานของราชินีขออภัยค่ะ ราชาเหรียญค่ะธาตุดินมังกรผสมกัน นะคะ ผู้ที่รักน้องหมาน้องแมวหรือผู้ที่เกิดในปีจอได้เช่นกันค่ะ พลังงานของคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่แบบพร้อมเลย การเงิน การงานนะ การดูแลตัวเองนะคะ เป็นคนที่แบบรสนิยมสูง ชอบของสวยสวยงามงามตัวหอมนะคะ เป็นคนที่มีความมั่งคั่งเหลือเฟือในชีวิตมากๆเลยอะเป็นคนที่แบบมีความ abundance นะคะ ในชีวิตในระดับหนึ่งเลยอะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆเลยอะตัวคุณที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ หรือคุณเองก็นะคะ เป็นพลังที่แบบ จะได้เป็นคนที่แบบเจอเหมือนคู่ที่ได้คาดหวังจินตนาการนะคะ อยากได้ครอบครอง คุณก็จะได้รับคนที่เป็นเหมือนศีลเสมอกันนะคะ เป็นคู่รักที่เท่าเทียมกัน เป็นรักที่ปลอดภัย คาดหวังสิ่งจินตนาการสิ่งใดไว้ ก็จะได้รับสิ่งนั้นด้วย คุณเป็นคนที่จิตใจดีนะ รูปหล่อรูปงาม ใจดีมากผู้ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ หรือคู่ที่คุณดิวอยู่นะคะ ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เป็นต่างชาติก็ได้ด้วย หรือเป็นคนที่แบบนะชอบไว้หนวดไว้เคราการแต่งกายเนี่ยได้ทุกสไตล์ค่ะนะจะแต่งกายแบบอินดี้นะ freedom แบบไหนก็ได้หมดเลย แต่งกายแบบถูกต้องตามกาลเทศะก็ได้หมด แต่เป็นคุณผู้หญิงก็ชอบแต่งหน้าแต่งตา แต่งตัวสวยงามดูดีนะคะ ระดับหนึ่งเลย ว้าว พลังงาน The Empress พลังพิเศษในตัวของคุณไปเปลี่ยนชีวิตของเขานะคะ ให้เป็นคนที่แบบนะเป็นคนที่ คิดเรื่องของการวางแผนครอบครัว เป็นลักษณะที่มีความใส่ใจคนรอบข้าง ไปทำให้เขามีจิตใจดี เป็นคุณผู้หญิงก็อยากเป็นแม่คน อยากเป็นพ่อ คุณผู้ชายก็อยากเป็นพ่อคนใครที่ไม่เคยคิดที่อยากจะมีบุตรมีหลานก็กลับกลายเป็นอยากมีความคิด อยากเป็นแม่คน อยากเป็นพ่อคนขึ้นมานะพลังงานตรงกับคนที่เกิดวันศุกร์ได้ด้วยนะคะ ไปทำให้เขาแบบเปลี่ยนเป็นคนที่ดีขึ้นในระดับหนึ่งเลยอะนะเป็นคนที่หันมามองเรื่องการ ความสุขความสบายใจให้กับตัวเอง และเผื่อแผ่ไปถึงคนรอบข้างด้วยอ่ะเป็นพลังงานของ The Empress คือมหาราณีเนาะมหาราณีเป็นมาดามเป็นไพ่แบบไปเสริมเติมแต่งเป็นพลังที่ทำให้เขาเปลี่ยนแบบอยากมีเงินมีทอง อยากเป็นมหาเศรษฐีคนแรกของตระกูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายคุณผู้หญิงอ่ะคุณไปแบบเป็นพลังงานคู่เสริมแต่งคู่บุญคู่บารมีเสริม คู่สร้างคู่สมหนุนนำนะคะ ให้ชีวิตคนคนนี้เปลี่ยนนะพี่เหมาเชื่อแล้วว่าเป็นพลิกเลยอะจากไกลที่แบบไม่มีความคิดที่จะรับผิดชอบอะไรใครๆอย่างเงี้ยนะคะ อันดับแรกก็คือไม่อยากที่จะเป็นแม่ของลูกไม่อยากที่จะเป็น พ่อของลูกอะไรอย่างเงี้ยอยากใช้ชีวิตไปวันๆอะไรอะประมาณเนี้ยแต่กลับกลายเป็นคุณไปพลังพิเศษของคุณเนี่ยค่ะ ไปนะคะโดนจิตโดนใจให้เปลี่ยนความคิดของคนคนนี้มากเลยนะคะ ว้าวนะคะสามไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีเลข3เข้ามาเกี่ยวข้องดูสิเขาแบบไปจุดประกายชีวิตของเขาอะให้เป็นนักสู้ ให้เป็นคนที่มีพลังนะลุกขึ้นสู้ได้ทุกสถานการณ์เลยเป็นสาวแกร่งหนุ่มแกร่งขึ้นมาทันทีเลยค่ะ คุณผู้หญิงถ้าคุณเป็น เจอคลิปนี้นะคุณก็ไปทำให้ผู้ชายคนนี้รู้สึกอยากมีครอบครัวอยากสร้างครอบครัวมี passion ในการใช้ชีวิตขึ้นมานะจากคนที่ไม่มี อะไรที่แบบมีความคิด อยากจะดำเนินชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น หรืออยากมีการงานที่ดีขึ้น อยากมีนู่นมีนั่นมีนี่ไม่มีความทะเยอทะยานใดๆ แต่คุณกลับกลายพลังแห่งพิเศษในตัวของคุณนี่แหละค่ะ ไปดลจิตดลใจให้กับคนคนนั้นนะคะ อยากแบบลุกขึ้นเข้าขึ้นมาสู้ชีวิตขึ้นมาแบบเหมือนอยากมีเกณฑ์การลงหลักปักฐาน อยากสร้างครอบครัวขึ้นมาเลยอะนะไปเปลี่ยนชีวิตของคนคนหนึ่งที่ดูเหมือนไม่สนใจอะไร ดูนิ่งๆเฉยๆหาเงินเก็บเงินไปแบบ introvert เป็นของเขาอะนิ่งๆเงียบๆของเขา แต่คุณไปเปลี่ยนคนที่นิ่งเงียบนะคะ เป็นเหมือนแบบก้อนหินก้อนหนึ่งเนี่ยค่ะ กลับกลายเป็นมาลุกขึ้นสู้เป็นนักรบที่แบบมีพลังนะคะ อยากก้าวผ่านจุดที่ย่ำแย่ อยากจะมีอะไรที่มันดีขึ้นเข้ามาในชีวิต โดยเฉพาะเรื่องของการลงหลักปักฐานการสร้างครอบครัวนะคะเนี่ยเป็นรักทางไกลได้ด้วยนะคะ ต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างประเทศได้เช่นกันนะคะเนี่ยพลังงานของ คนที่ทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์เป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของกิจการนะคะ เสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่มอย่างนี้ก็ได้ด้วย เป็นทำงานด้านตรวจสอบบัญชีในธนาคารอย่างนี้นะคะ เป็นทำงานทางด้านแบบเป็นนักธุรกิจธุรกิจหนุ่มธุรกิจสาว businessman business woman ได้ด้วยนะคะ พลังงานของเนี่ยทำงานด้าน export import logistics นำเข้าส่งออกระหว่างประเทศ หรือดีลกับชาวต่างชาติ คุณไปทำให้คนคนนี้จะแบบพลังอยู่ที่จุดน้อยนิดของเขาว่าเขาแบบคิดว่ามันพอแล้ว แต่พอคุณเข้าไปในชีวิตของเขาอะคุณอาจจะดูดีทุกอย่างพร้อมหมดดู perfect นะคะเป็นคนที่แบบนะถ้าเป็นคุณผู้ชายก็แบบเนี่ยฐานะมั่นคง การงานมั่นคงร่ำรวย คุณผู้หญิงก็เป็นมหาราณีเป็นมาดามเลยเป็นดวงเศรษฐีทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ และคุณไปเป็นพลังพิเศษที่ไปเติมแต่งให้คนคนนั้นไปเปลี่ยนชีวิตของเขาอะค่ะ จากคนที่ไม่คิดอยากจะมีอะไรแบบอยากอยู่แบบพอเพียงแหละ แต่ก็ไปแบบไปคลิกเขาอะค่ะ ไปทำให้เขาแบบรู้สึกจุดประกายให้เขาแบบอยากมีนู่นมีนั่นมีนี่อยากเพิ่มเติมขึ้นมาหน่อยชีวิตจะได้แบบบั้นปลายจะได้ดูเหมือนอะไรมันเท่าเทียมกับคุณหน่อย จะได้ดูแบบเหมาะสมฐานะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฐานะทางการเงินฐานะทางครอบครัวฐานะทางการงานอะทำให้เขาลุกขึ้นมาแบบสร้างตัวเองสร้างตัวตนขึ้นมาให้มันยืนหยัดได้ด้วยลำแข้งของเขาเองนะเป็นคนที่แบบเนี่ยลุกขึ้นมาสู้แบบได้มายืนหยัดเท่าเทียมกับสิ่งที่คุณมีได้ด้วยทำให้เขาเกิดความทะเยอทะยานความอยากมีอยากได้ขึ้นมา อย่างเงี้ยมันไม่ได้ผิดอะไรเลยนะคะ บางคนแบบอยู่ในเกณฑ์พอเพียง แต่ถ้าคุณทะเยอทะยานและคุณมีความคิดไอเดียการริเริ่มสร้างสรรค์กลยุทธ์อะไรใหม่ๆ ที่ทำให้ชีวิตคุณได้ดีมากกว่าขึ้น ขึ้นมาเป็นเศรษฐีแรกของตระกูลทั้งหญิงและชายเนี่ย คุณก็ทำไปเถอะค่ะ มันไม่ใช่เรื่องอะไรเสียหาย มันมีแต่ดีกับดีเลยใช่ไหมคะเป็นพลังงานที่แบบ ค่อนข้างที่จะแบบชาร์จพลังชาร์จแบบว้าว Justice ค่ะ นะพลังงานของลัคนาราศีตุลคนคนนี้อาจจะรักในเรื่องของความยุติธรรมถูกต้องนะถูกที่ถูกเวลาอะไรที่เหมาะสม เป็นคนที่อาจจะเรียนจบทางด้านกฎหมายมาเป็นทนายความผู้พิพากษานะคะ หรือทำงานด้านแบบเหมือนเป็นรับราชการครูบาอาจารย์ แต่หลักๆเลยคือรักในความยุติธรรมนะคะ พลังพิเศษของคุณนะคะไปทำให้คนที่แบบบางทีเขาเป็นคนตรงดิ่งเลยนะ เป็นคนที่แบบดูเหมือนจุกจิกจู้จี้ในสายตาของคุณด้วย คุณไปเปลี่ยนให้กับคนคนนี้ มาลดความเป็นอีโก้ลงอยู่ในความพอดี อยู่ในความที่แบบมัน balance ความที่แบบ ใจเขาใจเราค่ะ เอาใจใส่เขามาใส่ใจเราได้ด้วย พลังงานนะตรงนี้เมื่อก่อนเขาอาจจะคิดว่าเขาทำอะไรก็ดูดีดูเลิศดูอะไร perfect ไปหมดเลย มั่นใจเชื่อมั่นในตนเองสูงอะไรก็ถูกต้องอะไรก็ต้องอยู่เหนือใคร แต่คุณสามารถไปพลังพิเศษในตัวของคุณ คุณไปดับคนไม่ใช่ดับค่ะ ไปเปลี่ยนคนที่มีอีโก้เนี่ยค่ะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ไม่ฟังใครเลย อาจจะดื้ออาจจะรั้นเอาแต่ใจตัวเอง กลับกลายเป็นคนที่มา soft ลง อยู่ในความพอดีให้กับคุณให้กับคนรอบข้างนะคะให้เขาเห็นถึงแบบว่าความยุติธรรมในเรื่องของต่างๆ ในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยทำให้คนคนนี้เขามา soft ลงแล้วเป็นกลางมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อก่อนเขาอาจจะแบบยึดว่าเขาอะถูกต้องที่สุดคนเดียว แต่หลังจากที่เขาได้มาเจอคุณพลังพิเศษในตัวของคุณไปเปลี่ยนชีวิตคนคนนี้ได้มากเลยค่ะ ให้เขาได้รู้ลึกรู้ตื้นรู้หนารู้บางว่ามันเป็นอย่างไรนะคะที่สำคัญคือกลายเป็นคนที่แบบ เรียกว่าเชื่อใจไว้ใจได้ ซื่อสัตย์สุจริตให้เขารู้ว่าอะไรที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำอะไรมันผิดอะไรมันถูกคุณไปเปลี่ยนแปลงคนคนนี้ให้รู้จักผิดชอบชั่วดีด้วยนะคะ พลังงานของลัคนาราศีตุลนะคะ ว้าวจริงด้วยค่ะ Queen of Cup ถ้าคุณไปเปลี่ยนให้เขาแบบจากคนที่แบบดูเหมือนลักษณะไม่เป็นแม่ศรีเรือนเลย ไม่เอาอะไรเลยในเรื่องของการงานการบ้านการเรือนการทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แต่คุณสามารถไปเปลี่ยนคนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงก็ไปเปลี่ยนคุณผู้ชายว่า เรามาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเราก็ต้องช่วยเหลือกัน ไม่ใช่ว่าต้องแบ่งหน้าที่อันนี้งานของผู้หญิงเธอต้องทำฉันเป็นผู้ชายฉันทำไม่ได้ แต่คุณเชื่อไหมพลังอันพิเศษของคุณนะคะไม่ว่าคุณที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชาย คุณสามารถไปเปลี่ยนคนนี้มาเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูก มาทำหน้าที่แบบการบ้านการเรือนพ่อบ้านพ่อเรือนแม่บ้านแม่เรือนได้เลยซักเสื้อผ้าทำกับข้าวทำอาหารอย่างเงี้ยคือไปเปลี่ยนให้เขาแบบรู้จักการเปลี่ยนแปลงมาทำแบบนี้มากเลยค่ะนะเป็นพลังงานของเนี่ยไปขอพรพระแม่เป็นลูกรักนะคะของนะเป็นขององค์พ่อศิวะพระแม่อุมาเทวี พระแม่ลักษมีเจ้าแม่ทับทิมเจ้าแม่กวนอิมได้ด้วย คุณไปขอพรเทพกวนอูเจ้าแม่ทับทิมนะคะ ออกมาสูงเช่นกัน พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาด้วยเป็นแรงของเหมือนอธิษฐานนะคุณดูสิอธิษฐานสายมูอยากเจอแบบนี้นะ อยากมีพลังอยากทำให้คนคนนี้มาเปลี่ยนเพื่อเราได้ไหมมารักเรามารู้สึกดีกับเราโดยที่เราไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องไปเรียกร้อง ให้เขาต้องมาสนใจเราคุณกลับกลายเป็นคุณได้รักที่แบบไร้เงื่อนไขเข้ามาในชีวิตของคุณ และเป็นเจอสายที่ยุติธรรมอะนะคะเป็นได้รับความรักที่ยุติธรรมไม่เอียนเอ็นไม่รักเขามากกว่าเขารักเราและเป็นความรักที่เสมอภาค เป็นผู้ให้โดยเท่าเทียมกันเป็นรักที่ปลอดภัย คุณเห็นไหมคะ เป็นพลังที่แบบเท่าเทียมอะนะเป็นความรู้สึกดี เขารักคุณคุณรักเขาต่างคนต่างใส่ใจ ซึ่งกันและกันเป็นความรักที่อ่อนโยน เป็นความรักที่ใส่ใจเมตตามาคู่กันเลยนะคะ พลังงานธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ว้าว คุณไปเจอพ่อพระแม่พระแล้วค่ะ Hierophant นะคะ คนนี้ชอบทำบุญทำทานนั่งสมาธิสวดมนต์พลังงานลัคนาราศีพฤษภ อาจจะเป็นเคยบวชพระบวชชี มาปฏิบัติธรรมขั้นสูงอะนะบวชชีว่าระดับแบบถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็น่าจะโกนผมอะนะปลงผมนะคะประมาณนี้เลยคุณผู้ชายก็น่าจะผ่านการ เป็นพระสงฆ์บวชพระมาแล้วก็ได้ด้วยเป็นการจิตตื่นรู้ทั้งสองคนเลยอะค่ะจิตตื่นรู้กับจิตตื่นรู้มาเจอกันอะเป็นพลังพิเศษนะไปเปลี่ยนชีวิตของเขาจริงๆด้วยค่ะนะคุณอาจจะเข้ามาเจอคุณเขาเห็นคุณแบบอยู่ในรักในการปฏิบัติธรรมอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะชอบกินเจชอบปฏิบัติธรรมทำบุญใส่บาตรอย่างเงี้ยค่ะ กลับกลายเป็นคุณไปเป็นไอดอลของเขาอะไปเป็นแบบอย่างไปเป็นตัวอย่างของเขาที่แบบอยากให้ ไปดึงดูดเขามาอยากให้มาทำแบบเหมือนคุณแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคุณทำแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเขาสบายใจในวันที่เขาหันมารักตัวเองเหรออะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันคนรอบข้างก็ดีไปหมดเลยอะพบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอะพลังพิเศษในตัวของคุณไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาคือจากเขาไม่เคยเจอคนที่แบบ มาเปย์มา support มาดูแลมาช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะกลับกลายเป็นเขาไปเจอคนที่มาแบบนะถ้าเจอหัวหน้างานที่ดีเจอเพื่อนฝูงที่ดี เพื่อนร่วมงานที่ดีนะเจอกัลยาณมิตรที่ดีในการที่เขาแบบยึดหลัก ฟังแล้วก็ทำตามที่คุณปฏิบัติเนี่ยคุณไปเป็นไอดอลของเขาไปแนะนำของเขาไปเป็นที่ปรึกษาให้กับเขาอะนี่เลยคือพลังในตัวของคุณนะคะที่มันไม่ได้ว่าเป็นพลังพิเศษอะไรมาจากไหนหรอกแต่เป็นพลังที่คุณสามารถมีจิตตื่นรู้นะคะตรงเนี้ยแล้วคุณได้เผื่อแผ่ไปถึงกับเขาด้วยให้เขาได้รู้ผิดรู้ชอบรู้อันไหนถูกอันไหนผิดอย่างที่พี่หมอบอกไปแล้วเขาก็รู้ด้วยรู้ซึ้งถึงตรงนั้นได้เขาสัมผัสได้แล้วเขาก็ปฏิบัติได้ในขั้นหนึ่งด้วยคุณเขาเรียกว่าคุณเป็นคู่ศีลคู่บารมีนะคะคู่สร้างคู่สมคู่บุญหนุนนำนะแต้มบุญสูงทั้งคู่เลยที่ได้มาเจอกันและมันเป็นอะไรที่ไม่ได้ปรับจูนอะไรกันมากมายแค่มองตาก็รู้ใจแล้วนะคะว่าเขาคิดอะไรว่าเขาต้องการอะไรว่าเขาชอบอะไรคือมันรู้ใจกันแล้วมันทำให้แบบไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะมากมายไม่ต้องอธิบายมากมายก็สามารถเข้าใจกันได้โดยง่ายเขาเรียกว่าเป็นคู่ที่คลิกกันแมทกันนะคะนะ พลังงานของห้าไม้เท้าค่ะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเห็นไหมแต่ก่อนเขาแบบไม่เอาอะไรเลยความคิดย้อนแย้งนะคะใจร้อนหุนหันพลันแล่นอะไรก็ไม่เอานะคะยึดตัวเองเป็นหลักเหตุผลตัวเองอันดับแรกเลยแต่คุณไปเปลี่ยนให้เขาเป็นคนที่ใจร้อนหุนหันพลันแล่นตรงเนี้ยนะมากลายเป็นคนที่ซอฟต์ลงนะคะเริ่มมีความอ่อนโยนลงเริ่มแบบ มีความเอาใจเขามาใส่ใจเรามากยิ่งขึ้นนะคะและเป็นพลังงานที่แบบลักษณะเหมือนอะไรที่แบบ สู้โดยที่นะคะเป็นคนที่รักความยุติธรรมเนาะแล้วทำให้เขารู้สึกว่าอันไหนที่สู้แล้วมันเป็นผลเสีย นะก็ทำให้เขาแบบหยุดวางตรงนั้นได้ด้วยเพราะคุณเป็นอาจจะเป็นที่ปรึกษาเป็นพลังแบบว่าอะไรที่มันสู้มันไฟท์นะคะมันทะเลาะหรือมันอะไรแล้วมันทำให้คุณ เครียดคุณวิตกกังวลคุณอึดอัด นะคุณก็ไม่ต้องไปสู้มาเพื่อสิ่งนี้หรอกคุณควรที่จะปล่อยวางบ้างทุกอย่างเดี๋ยวมันจะดีขึ้นมาเองอะไรไม่โกรธแค้นไม่อาฆาตไม่พยาบาทใครคือคุณแนะนำเขาดีอะค่ะพลังในตัวของคุณทำกลายเป็นจากคนที่แบบจะไฟจะเอาจะสู้จะต้องชนะอย่างเดียวครับกลายเป็นแบบว่าเขาแบบเหมือนซอฟลงนะอยู่ในจุดที่แบบปล่อยวางนะคะปล่อยให้เรื่องของเวรกรรมทำงานไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนี่ยขึ้นโรงขึ้นศาลคดีความอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบ อาจจะเหมือนถ้าไม่หนักหนาสาหัสจริงๆเหมือนเขาเรียกว่าปล่อย ไม่เอาเรื่องใครไม่ผูกพยาบาทอาฆาตกับใคร ไปขึ้นลงขึ้นศาลหรืออะไรพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ดีหรอกมันจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรตามมามากมายโน่นนั่นนี่คุณก็กลับกลายเป็นคุณก็ยอมได้นะเพราะว่ามันก็ไม่ได้เสียอะไรมากมายในตรงนี้คุณกลับกลายเป็นมีความยุติธรรมเกิดขึ้นมีความแบบเขาเรียกว่าเมตตาจิตต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันมันเป็นการปล่อยจิตปล่อยดวงจิตดวงใจที่ผูกอาฆาตคาดแค้นกับคนคนนั้นมันจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นขอขยายความว่าห้ามไม้เท้าหน่อยค่ะว้าวเห็นไหมคะพลังงาน10เหรียญก็ออกมานะคะอะไรที่คุณจะไฟจะสู้มาเพื่อให้ได้สิ่งนั้นได้ถูกใจคุณหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ขออภัยนะคะฟ้องแพ่งฟ้องอาญาหรืออะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของการเงินสู้คดีความอะไรอย่างเงี้ยมันมีแต่เสียกับเสียต้องไปจ้างทนายอะไรอย่างเงี้ยเกิดเรื่องปัญหาขึ้นมาให้ลำบากใจพอคุณหยุดทำคุณปล่อยวางคุณไม่เอาอ่ะคุณรู้ไหมคุณจะได้รับแบบเงินอย่างมากมายมหาศาลมาเลยเนี่ยนะคะด้วยการอันดับแรกคือความสุขในครอบครัวนะคะพ่อแม่พี่น้องเนี่ยประตูวิวาห์เปิดเลยอะการแต่งงานการมีบุตรมีครอบครัวคุณหันมาสร้างครอบครัวของตัวเองให้มันแบบ complete ให้มัน abundance คือความมั่งมีสีสุขความสุขสบายเห็นไหมคะน้องหมาน้องแมวครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขพอคุณปล่อยวางในเรื่องของพวกนี้ได้นะคะก็จะกลายเป็นแบบคุณจะได้รับความสุขโดยแท้จริงนะคะความสุขที่แท้จริงคือการอยู่อย่างมีความสุขการอยู่แบบไม่มีปัญหาไม่มีพันธะปัญหาใดๆเกิดขึ้นนะครับกับชีวิตของคุณนะคะ ไม่ต้องไปนั่งแก้เรื่องที่แบบไม่ใช่เห็นไหมคะพลังงานของธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกอยู่ในเกณฑ์การตื่นรู้นะเป็นพลังงานของการหันมารักตัวเองแล้วก็ไม่โฟกัสเรื่องอดีตเรื่องอะไรที่มันทำให้บั่นทอนจิตใจผิดหวังเสียใจอะไรเงี้ยเขาบอกว่าพอคุณ พลังพิเศษของคุณเนี่ยค่ะไปเปลี่ยนคนคนนี้จากการผิดหวังเสียใจจมปลักอยู่กับอดีตนะคะ move on ไม่ได้อะไรเงี้ยปรับกลายเป็นไปทำให้เขาได้เห็นนะคะ1ถ้วย2ถ้วยที่เขาจะถืออยู่ที่เขาจะต้องได้หยิบยื่นไปข้างหน้าเนี่ยค่ะที่เขาจะได้ประสบความสำเร็จในชีวิตในอนาคตข้างหน้าของเขาเนี่ยมันดีขึ้นอย่างแน่นอนคุณไปเปลี่ยนชีวิตของคนคนนี้ที่จมปลักนะคะอยู่กับเรื่องเก่าๆเรื่องอดีตเรื่องที่เขาก้าวผ่านไม่ได้ไปทำให้เขามีชีวิตใหม่นะที่รู้จักการเปลี่ยนแปลงในการ นะดูสิเมื่อก่อนเขาเป็นคนที่คิดมากคิดกังวลนะ5เหรียญพุธที่เกิดวันพุธในธาตุดินมังกรพฤษภกันด้วยคุณไปเปลี่ยนแปลงไปเป็นพลังให้เขาได้ชาร์จแบตได้ลุกขึ้นสู้ได้หลุดออกจากวิบากกรรมได้หลุดออกจากอะไรที่มันเป็น safe zone ที่มันไม่ดีต่อเขานะคะไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการเงินเรื่องของการงานเรื่องของความทุกข์กายทุกข์ใจอย่างเงี้ยค่ะคุณเป็นกุญแจไปไขปลดล็อกชีวิตของเขาได้เลยนะคะพลังในตัวคุณว้าว The Magician คุณเป็นคนที่ไปสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นกับคนคนนี้ไปเปลี่ยนชีวิตของเขาได้มากจริงๆด้วยค่ะจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะจากสิ่งที่เขาไม่คาดไม่ถึงก็เขาก็ได้รับสิ่งนั้นพลังงาน The Magician Infinity คือพลังงานที่ไม่มีที่สิ้นสุดพลังงาน Magician คือพลังงาน เวทมนต์นะคะขออภัยในการที่แบบเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาได้เป็นการจิตตื่นรู้เนี่ยพลังงานของลูกรักองค์พระพรหมพระพิฆเนศนะคะ องค์พ่อผู้สร้างจักรวาลขึ้นมาองค์พ่อพระศิวะอย่างเงี้ยเทพกวนอูนะคะได้ด้วยเป็นพลังงานของทำให้เขาได้มีอะไรที่ดีขึ้นทำให้เขารู้จักการ คำพูดคำจาวาทศิลป์ทั้งหลายจิตใจเขาอ่อนโยนเย็นลง เป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่ดีขึ้นในแบบใหม่เลยนะแบบจิตตื่นรู้นะคะ ที่จิตเบิกบานจิตร่าเริงแจ่มใสอะไรที่มันเคยเจ็บปวดเสียใจรวดร้าว คิดมากวิตกกังวล sensitive กลับกลายเป็นคนหันมาเป็นคนที่เบิกบานนะคะ เปลี่ยนชีวิตให้เขาได้มาเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสอยู่ด้วยแล้วมีความสุข คนรอบข้างก็มีความสุขมีรอยยิ้มตามไปด้วย พลังงานของเนี่ยเป็น มี sixth sense มีสัมผัสที่ 6 ที่ดีมาก มีลางสังหรณ์ที่ดีอาจจะเป็นหมอดูนักทำนายดวงอ่านไพ่ยิปซี astrology เหมือนพี่หมออย่างเงี้ยได้หมดเลยอ่ะคุณเป็นคนที่ลักษณะเหมือน inspiration คือไปเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับเขาได้มีชีวิตใหม่ได้มีอะไรที่แบบ ไปจุดชนวนไปเพิ่มพลังชาร์จแบตนะคะ เอาพลังพิเศษของคุณเนี่ยไปมอบให้กับเขาจนเขาได้เป็นคนที่แบบตื่นรู้มีพลังความสุขความสบายใจนั้นตามมานะคะ พลังงานของว้าวสี่ดาบนะทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นค่ะ อยู่ในจุดที่แบบตื่นรู้ได้ไม่คิดมากไม่คิดกังวลอะไรที่ยังไม่เกิดขึ้นกับชีวิตของเขาให้อยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด อนาคตก็ดีตามมาและอนาคตก็สดใสจริงๆด้วยก็คือ The Fool พลังงานลัคนาราศีกุมค่ะ คุณเป็นพลังพิเศษที่ไปเปลี่ยนให้คนคนนี้ได้มีชีวิตใหม่การเริ่มต้นชีวิตใหม่ จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยอิสระทั้งการใช้ชีวิตการเดินทางท่องเที่ยวหลั่นล้าร่วมกันทั่วประเทศทั่วโลก ทั่วจังหวัดได้หมดเลยอ่ะคุณไปเติมเปลี่ยนแปลงให้เขาได้มีชีวิตใหม่นะคะ เป็นการเริ่มต้นการเบิกบานเห็นไหมคะพลังงานของ The Fool คือการมีชีวิตที่เบิกบานแจ่มใสร่าเริงนะคะทำให้แบบ คุณให้ชีวิตใหม่ของเขาที่ดีมากๆเลยทำให้เขาหลุดโลดโผนหลุดจากวงจรที่อะไรที่มันไม่ดีอาจจะไปดึงเขาออกจากจุดที่ต่ำที่สุด มายืนอยู่ที่จุดที่สูงที่สุด คือความทั้งสุขทั้งกายและใจมันมั่งคั่งนะคะอุดมสมบูรณ์มีสุขสีสุขที่สุดเลยนะคะ พลังงานตรงนี้ค่ะ พลังงานของว้าว10ถ้วย คุณดู10ถ้วยมาเจอกับ10เหรียญ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใดแล้วนะคะเนี่ยคุณเป็นพลังพิเศษมากๆ ที่ทำให้คนคนนี้ได้พบเจอ ได้เปลี่ยนเป็นคนใหม่จริง ๆ เลยค่ะ ได้มีชีวิตใหม่ที่มัน abundance มั่งมีสีสุขสมบูรณ์นะคะ เป็นความสุขที่มันเหลือล้นล้นหลาม มีบ้านมีครอบครัวมีลูกมีเต้าในสิ่งที่เขาปรารถนามานาน ไม่เคยได้รับความสำเร็จนั้น แต่ตั้งแต่มีคุณก้าวมาในชีวิตของเขา คุณเป็นพลังพิเศษที่ไปเปลี่ยนชีวิตเขาได้หมดเลย จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะอยู่เย็นเป็นสุขเนี่ย การฮันนีมูนการอยู่พร้อมหน้าครอบครัวพ่อแม่พี่น้องนะคะ และได้รับสิ่งนั้นอย่างสมบูรณ์แบบ complete มากๆเลย นี่คือพลังของคุณนะคะ ที่ไปเปลี่ยนชีวิตของเขาจริงๆนะคะ พลังงานสวยงามมากค่ะทุกท่าน นี่คือพลังงานจากไพ่ยิปซีสำหรับนี้นะคะ พลังงานไพ่ตรงสุดๆเลยนะคะ โอเคนะ เรามาดูเพิ่มเติมนะคะ เป็นไพ่ Oracle สำหรับนี้ค่ะ ว่าความรู้สึกจากเขานะคะ คนนี้ค่ะ ที่คุณไปเปลี่ยนเขาได้ขนาดนี้ค่ะนะ ให้เขาได้มีความสุขให้เป็นคนใหม่ได้รับชีวิตใหม่ที่สมบูรณ์แบบไปหมดเนี่ย เขาจะมีความรู้สึกใดส่งผ่านไพ่ Oracle ถึงคุณอีกบ้างนะคะ ขอพลังงานไพ่ Oracle นะคะ คลิปธาตุน้ำยาวมากเลยพี่หมอลืมดูเวลานะคะ พลังงาน I would like to fix things between us นะคะ ฉันอยากจะแก้ไขเรื่องราวระหว่างเรานะคะ I promise I will love only you โอ้โห สุดยอดขออภัยค่ะ สัญญาณนะคะ ฉันสัญญาว่าฉันจะรักเพียงคุณนะคะ สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ พลังงาน Why am I so afraid of losing you when you are not even mine เขาบอกว่าทำไมฉันถึงได้กลัวที่จะสูญเสียคุณไปอ่ะ ทั้งๆที่ฉันก็รู้ว่าคุณไม่ใช่ของฉัน อ่ะ ดึงดูดแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกลับไปนะคะ พี่หมอเพิ่มเติมไปให้ค่ะนะ I would like to be your sweetheart นะคะ เขาบอกว่าฉันอยากเป็นแฟนของคุณ พี่หมอจะบอกอะไรกับทุกท่านว่าทำไมพี่หมอถึงอ่านคำทำนายนี้มันสะดุดหน้าจอโทรศัพท์ของพี่หมอค่ะ ทุกท่านมันเป็นเหมือนที่มันเป็นข่าวเป็นเส้นๆอ่ะ พี่หมอยังไม่ได้แก้ไขนะคะ มันก็เลยอักษรบางตัวมันอาจจะขาดหายไปนะคะ You have destroyed my trust นะคะ เขาบอกว่าคุณทำลายความเชื่อใจที่ฉันมีให้กับคุณนะคะ You have let me down คุณทำให้ฉันผิดหวังนะคะ I would like to know what you are thinking right now นะคะ ฉันอยากรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะคะ เวลานี้ I don't want to live without you, baby. Please come back to me. ฉันไม่อยากอยู่โดยไม่มีคุณที่รักโปรดกลับมาหาฉันเถอะนะ Don't you know that you are everything to me? คุณไม่รู้หรือว่าคุณคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับฉันเลยนะ พลังงาน You make me jealous. คุณทำให้ฉันหึง I dream of a future with you. ฉันฝันถึงอนาคตที่มีคุณอยู่นะคะ I wish you came back to me. I can't live without you นะคะ ฉันไม่อยากอขออภัยค่ะ ฉันอยากให้คุณกลับมาหาฉัน ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณนะคะ I'm not ready to take care of you now นะคะ เขาบอกว่าฉันยังไม่พร้อมที่จะดูแลคุณตอนนี้อาจจะเป็นรักทางไกลต่างประเทศ ต่างจังหวัดต่างอำเภอออกไปจากคุณได้ด้วยนะคะ I miss you so much that I can't sleep นะคะ ฉันคิดถึงคุณมากจนนอนไม่หลับค่ะ I have been crying all night since the day you left. เขาบอกว่าฉันร้องไห้ทุกคืนนะ ตั้งแต่วันที่คุณจากไป Every night I dream of us being together. ทุกคืนฉันฝันว่าเราได้อยู่ด้วยกัน นี่คือพลังงานของผู้ที่อยู่ในธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ หากคิดว่าพลังงานตรงและใช้แม่นเป็นของคุณก็พิมพ์น้อมรับคำทำนายไปค่ะ ขอคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ